ทาดามวันนี้เฟื่องมาพร้อมกับ Request นะคะที่มาหลังไมค์เยอะมาก พี่เฟื่องคะ Fuji X-A3 ได้ยินว่าเขาอัพ firmware ใหม่แล้ว จะได้ภาพที่ฟรุ้งฟริ้งกว่าเดิมหรือเปล่ายังไงทำให้ดูหน่อย วันนี้จะมาสอนวิธีการอัพ firmware แล้วก็จะมีรูป before กับ after ด้วยว่าก่อนอัพหลังอัพมันฟรุ้งฟริ้งจริงหรือเปล่า มันดึงความงดงามใบหน้านวลเนียนของผิวแบบ XA2 กลับมาหรือเปล่า ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเฟื่องจะถ่ายเปรียบเทียบก่อนนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นถ่ายก่อนอัพ firmware ถ่ายด้วย Portrait Enhancer Level 3 นะคะ หลายคนบอกนะคะว่าพอเป็น Fuji X-A3 แล้วเนี่ยความฟรุ้งฟริ้งแบบ XA2 มันหายไปเห็นรายละเอียดผิวเยอะจังเลย วิธีการอัปเดต firmware นะคะ ดาวน์โหลด firmware มาในเครื่องก่อนค่ะ ก็เข้าไปที่หน้าของ Fuji ก็ได้ หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ที่เฟื่องแปะเอาไว้แล้วก็ได้ในโพสต์นี้นะคะ จากนั้นค่ะเลือกไปที่ Model Name x-a3 กด firmware ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมา I agree begin download หรือว่าตกลงเริ่มโหลดได้เลยจ้า เลื่อนลงมานะคะ ก็ดาวน์โหลดตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ลากไฟล์ลงไปใน SD card ที่ format เรียบร้อยแล้วค่ะ และขอเตือนว่าอย่าเปลี่ยนชื่อไฟล์ firmware เด็ดขาด เพราะไม่งั้นกล้องหาไม่เจอนะจ๊ะ ใส่การ์ดเสร็จก่อนเปิดเครื่องกดปุ่ม Display ค้างเอาไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยกดเปิดเครื่อง หน้าจอแบบนี้จะขึ้นมานะคะ firmware อัปเกรด อย่าลืมว่าต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนด้วยนะคะ ตอนนี้เขาก็จะขึ้นมาว่าเวอร์ชันปัจจุบันของกล้องเราเป็น 1.0 ส่วนเลนส์เนี่ยเวอร์ชัน 1.10 ค่ะ เราก็เลือก Body Upgrade เนี่ยจากเวอร์ชัน 1.0 ไป 2.0 โอเคไหม โอเคก็โอเคเลย จากนั้นค่ะเขาก็จะบอกว่า Firmware Upgrade ก็รอมันอัปโหลดนะคะ ก็บอกว่าอย่าเปิด Battery Cover หรือปิดกล้องเด็ดขาดระหว่างการอัปเกรดค่ะ เสร็จแล้วจ้า ง่ายมากเลยแค่นี้ก็เป็น Firmware Upgrade Completed นะคะ เรียบร้อย ปิดกล้องเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ เป็นเวอร์ชัน 2.0 แล้วค่ะ ทีนี้เรามาลุ้นกันค่ะว่าภาพจะเป็นยังไงบ้างหลังจากอัปเกรด firmware ภาพด้านซ้ายนะคะคือ firmware 1.0 ด้านขวาคือ 2.0 จะสังเกตเห็นว่าความฟรุ้งฟริ้งแบบ XA2 กลับมาแล้วค่ะ ดีใจด้วยนะคะนี่เป็น review พลีชีพมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะสำหรับ firmware 1.0 เนี่ยก็จะเห็นว่ารายละเอียดผิวมันจะชัดเจนกว่า ส่วน 2.0 เนี่ยมันจะดูนวลเนียนหน้าสิวไม่มีรอยเหี่ยวหายนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนมากกว่ากัน แบบ firmware 1.0 เนี่ยก็จะดูธรรมชาติกว่านะคะ ส่วนแบบ 2 เนี่ยสวยแน่นอน ใครมาในกล้องนี้ก็สวยนะคะ ประมาณนี้แหละ
เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าจะเห็นว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ถ้าใครชอบแบบเดิมก็แบบเดิมก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะได้ firmware ใหม่ๆ ก็ลองอัปเดตตามวิธีที่เฟื่องบอกดูนะคะ ลองเลือกดูว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงเนาะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆ อยากรู้เรื่องอะไรบอกมาได้เสมอๆ ไปแล้ว